เจ้าตายไปซะนี่คือท่าไม้ตายของข้าการเต้นตามผับตามบาร์ตายไปเออนี่เด้ตายไปดิ มาครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม UNDERSCORE วันนี้ผมในเกม Basara 2 Heroes นะครับผมวันนี้จะมาเล่น yoshimoto imagawa นะครับผมจะเป็นไงไปดูกันเลยมาครับผมก็อยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับผมที่ผมห่างหายไปนานนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับผมก็เนื่องจากว่าผมนั้นติดสอบหรือว่าต้องเคลียร์งานค้างหลายๆอย่างครับมาวันนี้เคลียร์หมดแล้วเรามาเล่นเกมกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ปิดเทอมแล้วนะครับผมเราก็พร้อมจะเล่นมากขึ้นนะอาวุธก็ใส่ตามนี้เลยนะครับไอเทมก็ตามนี้เลย combo มี2ท่าไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีอะไรให้เลือกมากมายนะครับสำหรับคนคนนี้นะครับผมเป็นไงไปดูกันมาครับตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าเกมกันแล้วนะครับกับไอ yoshimoto imagawa นั่นเองกลับมากับชุดซานตาคลอสมาดีมาดิมาดิ ระบำไล่ลำเฮ้ยใช้ท่าไล่ลำให้ดูไล่ลำนี้อัพไปอัพไปอัพไปท่าเต้นน่ารักว่ะเอ้ยน่ารักจริงน่ารักจริง หลังจากที่ผมห่างหายไปตั้งเกือบเดือนเลยนะครับผมก็ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วนะ ก็มีเวลาว่างมากขึ้นนะครับถ้าไม่มีการเตรียมตัวอะไรที่มันมากกว่านี้นะ ก็ถือว่าเตรียมตัวเสร็จสิ้นแล้วนะครับ การเล่นเกมผมนั้นก็คงจะกลับมาเป็นดังเดิมนะครับผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ยังติดตามรับชมกันมาอย่างสม่ำเสมอนะ ที่ไม่ได้ไปไหนหรือว่าไม่ได้ห่างหายไปนะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ยังอยู่ด้วยจนถึงจะ700 ซับแล้วนะครับก็ยังอยู่กับผมต่อไปนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะผมรักทุกคนเลยแหละมา ก็มาเหอะนะไอ้พวกกระจอกกระจ้อยข้าบอกกี่ครั้งแล้วว่า อย่ามาสู้กับข้าหัดเจียมตัวสักหน่อยมันก็ไม่เลวนะ หัดเจียมตัวสักหน่อยนะตระกูลไอ้อะไรนะ ชิมาสึเราเจอกับไอ้นี่โยชิฮิโร่ชิมาสึนะ เป็นตาเฒ่าจากคิวชูนะครับผมเป็นคนแก่ที่มีความสามารถมากๆเลยนะครับอายุมากแล้วฝีมือก็มากตามอายุโอ้โหคนแบบนี้นั้นน่ายกย่องมากเลยนะ อย่าพูดภาพทำเพลงมาตีตีเลยมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงข้าเจ็บนะเฟ้ย เจ้ารู้ไหมมันเจ็บนะ มันเจ็บนะเฟ้ยมันเจ็บมากนะเฟ้ยอาฮาจะยิงข้าแบบนี้ก็เกรงท่าจะไม่ดี มันจะมีไอ้พวก Power Ranger ด้วยนะไอ้พวกกระบวนการเจ็ดสีอ่ะผมต้องไปเจอมันใช่ไหมเนี่ย มาเหอะ ก็มาเลยมาเลยต่อให้ผมจะหายไปนั้นแต่ skill การพูดของผมนั้นยังไม่ได้ตกลงไปแม้แต่น้อยนะ skill การพูดผมอาจจะมากขึ้นด้วยด้วยซ้ำนะ โอ้โหตระกูลอะไรเนี่ย Power Ranger เหรอมาดิ Power Ranger มาเปิดบาซาร่า ระบำไล่ลำตามผับตอนกลางคืนหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตะวันแดงโอ้โหที่แบบนี้อย่าไปหาไปนะไม่ดีนะท่านผู้ชม ไอ้พวกมัดเลือดทั้งหลาย ภารกิจต่อไปนะผมคือการหลบกระสุน หลบกระสุน อย่าทับกูเอ้ย อย่าดิโอ้โห ผมบอกเลยนะว่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยนะถ้าเทียบกับตัวอื่นนะแบบ ผมว่าแรงจนน่าเกลียดอะถ้าตัวไหนที่แบบว่า บางๆหน่อยนึงนะก็อาจมีสิทธิ์ถึงตายเลยทีเดียว แต่ขอโทษทีที่ผมนั้นมีความอึดถึกทนมากไปหน่อยนะ อาจจะอึดกว่าคนทั่วไปนะก็เลยอาจจะตายยากนิดนึงเพราะว่าผมอ่ะมันสุดยอดฝีมือ เราก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนนะอยากอยู่ด้วยกันยาวๆเลยมา ผมก็จะทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมต่อให้อาจจะไม่ได้มี subscribe ที่มากพอนะครับแต่ผมก็ยังจะทำต่อไปอย่างไม่ย่อท้อครับผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนั้น ก็จุดประสงค์หลักของผมเลยนะก็คืออยากให้เกมมูซูนั้นเป็นเกมที่เฉิดฉายมากขึ้นนะครับผม นี่คือเป้าหมายของผมนะ และผมก็เชื่อมั่นว่าผมทำมันได้ด้วย ผมอยากให้เกมแนวนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับผมอยากให้เป็นที่นิยมมากๆนะ ผมก็เลยเล่นเกมแนวนี้เสมอมานะครับไม่ได้จากเกมแนวนี้ไปไหน ถึงจะรู้ว่าผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะแต่เราก็ต้องพยายามต่อไปให้มากขึ้นนะครับผม ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับทั้งท่านผู้ชมหน้าเก่าและหน้าใหม่ที่เข้ามาดูและติดตามนะอุ้ยอย่าทำผมสิไม่ดีนะพ่อหนุ่มน้อย เวลานี้เราต้องวิ่งไปหาบอสใช่ไหมเนี่ย โอ้โหกว่าจะวิ่งมาถึงนี่ผมบอกเลยเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะกว่าจะวิ่งถึงชิมาสึได้เนี่ย ก็มาเหอะตาเท่ามาเลยตาเท่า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  เอาไปเอาไปเอาไปอ้าฮ่าอย่าทำผมดิโอ้โห มาถึงก็แรงเลยนะ มาถึงก็แรงเลยนะทำตัวน่ารักจัง น่ารักจังเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิบาดเจ็บล้มตายไปข้างอุ้ย พ่อหนุ่มคนนี้ค่อนข้างสับแรงไม่ใช่พ่อหนุ่มตาเท่าครับค่อนข้างที่จะสับแรงมากเลยนะครับค่อนข้างถ้าเทียบกับ ตัวละครอื่นนะผมว่าเขาก็แรงแบบดีกีไม่แพ้คนอื่นเลยมาอ้ายระบำไล่ลำตามผับตามบ้า <laughs> มาดิ เฮ้ยไม่ damage ไม่เข้าให้ตายดิตูมตายไปดีโอ้โห ศึกแรกก็จบไปอย่างสวยงามเลยนะครับผมก็นับว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ก็ชอบใจมากเลยนะเวลาแบบจบเร็วอย่างเงี้ยเนี่ยเต้นโชว์นี่ ความสามารถพิเศษที่ผมจำความได้นะน่าจะเป็นแบบว่าทำให้ศัตรูเต้นตามนะครับผมเราไปดูศึกที่2กันต่อได้เลย มาครับผมเราก็อยู่ในศึกที่2กันแล้วครับเราเจอกับใครวะ โมโตชิกะโชโซคาเบะนั่นเองหรือว่าที่ผมเรียกว่าพ่อหนุ่มสมอนะครับมาเลยมาเลยไอ้พวกกระจอกกระจ้อยกระจอกกระจ้อยงั้นหรือ ไอ้พวกกระจอกกระจ้อยน่ะมันไม่ได้ครึ่งข้าวหรอกนะเพราะว่าเจมีนามว่า yoshimoto imagawa นะครับนะครับ มาดิก็มาดิ เอ้ยเอ้ยฟันไปดิฟันไปดิโอ้โหชอบพัดมากเลยเต้นตามดิเต้นตาม โอ้เต้นตามดิเต้นตามสิ เอาทำไมไม่เต้นตามเราอ่ะเราลืมใส่ของเหรอ โอ้แย่ว่ะ ลำลองอ่ะเนี่ย อ๋อ ปกติมันต้องเต้นตามนะแต่ทำไมไม่เต้นตามอ่ะผมว่าวันนี้แปลกๆนิดนึงนะเรื่องผมลืมใส่ของประจำตัวมาหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะตอนตัดต่อผมต้องไปเช็คคลิปอีกทีนึงแล้วล่ะว่าผมได้ใส่ไอเทมประจำตัวเขามาไหมนะ ตอนนี้เราไม่ต้องพูดถึงอะไรให้มันลึกซึ้งนะครับผม แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆกับหุ่นยนต์คู่ใจอ่ะระเบิด ระเบิดอย่า อย่าดิโอ้โหทำกันเกินไปนะ โอ้ยผมมีอาการหวัดนะก็อาจจะมีการองการไอบ้างก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะ พอดีแบบสุขภาพแบบก็ย่ำแย่นะเพราะช่วงนี้แบบมีโรคมีภัยอย่าง โควิด -19 นะครับผม ก็ฝากทุกคนนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมก็เป็นห่วงทุกคนนะ ผมก็เช่นกันนะทุกคนก็ต้องต่างดูแลนะครับผมก็ ผมรักทุกคนมากๆนะครับผม ยังไงเราก็ต้องดูกันต่อไปนะในเกมเรามาสู้กันต่อไปมีบาดเจ็บล้มตายบ้างแหละมีบาดเจ็บล้มตายบ้างแหละ เอาประตูเปิดเฉย ประตูเปิดได้ยังไงกันเก็บของในกล่องก่อนก็น่าจะดีนะ โอ้โหผมบอกเลยมีปางตายบ้างแหละพูดจริงต้องมีบาดเจ็บล้มตายกันแล้วล่ะแบบเนี้ย ต้องมีบาดเจ็บล้มตายต้องมีบาดเจ็บล้มตายกันบ้างแหละอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเจ็บลิ้นแล้วก็เป็นร้อนในด้วยนะครับก็ไม่รู้ทำไมว่ามันต้องเป็นบ่อยด้วยนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นของที่คู่กันกับยูทูบเบอร์ก็ได้นะ ยูทูบเบอร์กับร้อนในอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่คู่กันก็ได้นะเพราะผมเป็นค่อนข้างบ่อยมากเลยและก็ชอบเป็นเวลาอัดคลิปซะด้วยสิ ก็มาเลยไอ้พวกกระจอกกระจ้อยมาอีกสักยกจะเป็นไรไป แรงจัง ทำไมแรงจังน่าเกลียดน่ากลัวนะเนี่ยเดี๋ยวจิบกาแฟแป๊บนึงนะครับผม โล่งคอแบบเนี้ยชื่นใจ ผมนี่เล่นสดแบบว่าไม่มีสคริปต์นะผมเล่นสดพูดสดเลยนะ ก็อาจจะมีการจิบกาแฟแล้วก็เล่นกันไปนะ เหมือนเราเล่นเกมกับเพื่อนพี่น้องของเรานะครับผมก็เราเป็นมีความเป็นกันเองสูงมากนะครับ ถ้าอยากถามอะไรในคอมเมนต์ก็ถามลงมาข้างล่างได้เลยนะครับผมจะไล่ตอบให้นะ ถ้าคอมเมนต์ไหนมองเห็นผมก็จะ พยายามมาตอบให้นะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยมองข้ามท่านผู้ชมอยู่แล้วนะ ท่านผู้ชมทุกคนนั้นสำคัญมากๆนะครับสำหรับผมทุกคอมเมนต์มีค่านะครับในการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงคอนเทนต์เราต่อไปนะ มาเหอะนะอย่าทำผมซิอย่าทำผมซิ อย่าทำผมเลยแบบนี้ไม่น่ารักเอาเสียเลยนี่ เจ้าอะไม่น่ารักเสียเลย ไอหุ่นยนต์นี่ไม่น่ารักซะเลย แต่ถ้าเป็นไอฮองกาจินั้นจะเป็นหุ่นยนต์สีทองนะครับผมถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ อย่าดิอุ้ยเกินไป เกินไปว่ะแบบเนี้ยคุณทำผมเกินไปว่ะ ทำเกินไปแล้วบางทีอ่ะไม่น่ารักเลย คนแบบนี้ไม่น่ารักเลยนี้ทำไมไม่น่ารักเลยเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าไม่น่ารักเลยไอหุ่นยนต์กระป๋องกระแปงไม่น่ารักเลยนี้ ต่อไปเราเจอพี่หน้าหล่อละก็คือโมโตชิกะโชโซคาเบะนั่นเองคนหล่อเมืองทะเล โหแรงจัง แรงไปว่ะ แรงไปว่ะคำแพง เต้นโชว์เต้นโชว์อัพไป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  มาอุ้ยอย่าดิโอ้โหแย่มากแบบนี้ค่อนข้างแย่นะ เฮ้ยแต่ผมว่าก็แอบแรงอยู่นะหุ่นยนต์พวกเนี้ย เฮ้ยแรงจริงแรงจริง นี่นะผมใส่ไอเทมหนังเสือมานะมันจะทำให้แบบว่า จะว่ายังไงดีล่ะ หนังเสือก็คือแบบว่ามันจะทำให้เราถึกมากขึ้นนะ แล้วก็เจอพ่อหนุ่มสุดหล่อไปแล้วนะครับผม ก็มาเลยไอ้หนุ่มน้อยมาดิไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยมาดิไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยมาเลยไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อย ไอ้หนุ่มน้อยไอ้หนุ่มน้อยเฮ้ย อย่าทำข้าไม่ดีอย่าทำข้าเลยมันไม่ดีนี่อย่าทำข้าเลย ไอ้พ่อหนุ่มสมอใส่สมอเท่เสมอใส่สมอเท่เสมอกันเหรอโอ้โหเขาไม่ได้จ่ายด้วยถ้าจ่ายก็ดีนะจะได้มีตังค์ใช้มากขึ้นนะยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยค่อนข้างแย่เลย เอ้ยแรงแรงแรง แรงจังพ่อหนุ่ม แรงจัง แรงจังฮ่าฮ่าฮ่าแรงไป แรงไปได้เวลาของการไล่ลำเจ้าตายไปซะนี่คือท่าไม้ตายของข้าการเต้นตามผับตามบาร์ตายไป นี่เด้ตายไปดีสเต็ปโยกแบบเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่อ่ะประมาณนั้นเลยนะครับผม ไม่อยากจะโม้เยอะเพราะผมเก่งจริงอะไรจริง ก็ขอบคุณสำหรับ680กว่าซับแล้วนะครับที่กดติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณจากใจเลยนะ ที่ยังอยู่ด้วยกันเสมอมานะครับผมศึกที่2ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมอย่าลืมดูศึกที่3กันด้วยล่ะไปเจอกันที่ศึกที่3เลย มาครับผมแล้วก็มาอยู่ในศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะมาเจอกับ เคนชินอูเอซุกิหรือว่าชายที่มีวิชาดาบบิชามอนเทนนั่นเอง ก็มาเถอะนะ เราต้องปราบศัตรูให้ได้เยอะๆนะครับผมเราจะได้เจอกับท่านเคนชินเร็วๆเฮ้ยไม่ใช่เคนชินดิเคนชินผมแบบเรียกสลับกันอยู่เรื่อยเลยนะ ชื่อมันคล้ายกันนะทำไงได้นะเป็นคู่ปรับกันอย่างเดียวไม่พอนะชื่อมันกันอีกโหแย่เลยแบบเนี้ยมาดิก็มาดิครับ มาดิครับถ้าพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า พอดีแบบว่าเจ็บลิ้นอยู่อ่ะพอดีแบบลิ้นเป็นแผลนะก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะผม ก็อาจจะมีพูดไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับผม แต่ผมก็เต็มที่กับการทำคลิปของผมเสมอนะ ผมพูดจากใจเลยว่าผมค่อนข้างเต็มที่ในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆเลยแหละ ก็มาเหอะกระจอกกระจ้อย ไอ้พวกกระจอกกระจ้อยไอ้พวกกระจอกกระจ้อยมาเลยนี้ ก็มาเลยก็มาเลยข้าไม่ได้หวั่นกลัวเท่าไหร่ถ้าเทียบกับฝีมือข้าอันแฉนเฉียบแหลมแล้วนะ ข้านั้นเก่งก็เจ้ามากเลยแหละเจ้าก็ฝีมือเล็กน้อยอะนะมาดิอ้าฮ่ามาดิยาฮูมาเลยมาเลยนี้มาเลย มาเลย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  ต้องสู้กันให้รู้ดำรู้แดงให้มันรู้ดำรู้แดงให้มันรู้ดำรู้แดงบอกเลย มันต้องมีรู้ดำรู้แดงบ้างแหละนะ เราก็ต้องสู้กันให้มารู้ว่าข้านี่แหละเก่งที่สุดในเมืองญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่มีใครสามารถจะโค่นข้าลงได้อีกแล้ว เพราะว่าข้าคือ yoshimoto imagawa ยังไงล่ะ ข้าคือนักรบญี่ปุ่นที่แสนจะสุดยอด แม่นางคาสึกะ แม่นางคาสึกะงั้นหรือ แม่นางสาวสวย มาเลยสาวสวย สาวสวย สาวสวยที่ว่าเป็นสสหรือเปล่า เปิดท่าเต้นในผับในบาร์นี่เต้นโชว์ เต้นโชว์ เต้นโชว์ไปทีดี เต้นโชว์ ติดหลุมพรางของข้าไปดี เป็นไงเราไอ้พวกกระจอกกระจ้อยบางทีอ่ะ เจ้าไม่ได้รู้สามัญสำนึกซะแล้วว่าข้าน่ะ มันของจริงของจริงขนาดไหน เจ้าไม่รู้ฝีมือที่แท้จริงของข้าซะแล้ว ฝีมือที่แท้จริงของข้านั้น ไม่เป็นสองรองใครในเมืองญี่ปุ่นเลยล่ะ ถ้าไม่นับว่ามีคนมาจัดการข้าเสียก่อนอย่างโอดะโดบูดังะนะ มาดิ มาก็มาเลย มาเลย ก็จัดการให้เรียบ จัดการให้เรียบให้เพียงพำไม่เพียงพำ โอ้โห วิ่งข้ามฟากเลย ไกลเหมือนกันนะเนี่ย อย่าหาว่ามันใกล้นะ มันไกลเอาเรื่องกันนะท่านผู้ชมนะ โคตรไกลอ่ะ ไกลแบบไกลจริงอ่ะ ต้องวิ่งไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ โอ้ยกว่าจะวิ่งมาถึงแต่ละที่ แบบเอาแบบจิตใจแทบท้อล้าบางทีนะ ก็รู้สึกมันเหนื่อยเกินไปนะในการเล่นแบบว่าเฮ้ยในการวิ่งสิ ข้าก็เหนื่อยนะเฟ้ยเพราะข้าไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้วเฮ้ยปราบเละปราบเละ อ่ะสุดหล่อ ว่าไงสุดหล่อ สุดหล่ออยู่ไหนสุดหล่อ หาสุดหล่อกัน นี่ไงเราเจอสุดหล่อของเราแล้ว เคนชินอูเอซุกิงั้นเหรอ อูเอซุกิใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่าน้ำแข็งอันตรายนะอย่าลืมนะ อ้า มันอันตรายจริง อุ้ยแรงมาก แรงน่าเกลียดนะผู้ชม มันแรงแบบน่าเกลียดเลยอ่ะ ผมทำไงได้วะน่ะ บางทีผมก็ว่าเขาแรงจนน่าเกลียดนะ แบบนี้แย่ว่ะ ค่อนข้างแย่แรงขนาดเนี้ย โอ้ผมสู้ไม่ได้ ผมพูดตรงผมสู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้ เอ้ย เอ้าอย่า มันแรงไปท่านผู้ชม อุ้ย มันฟีดผมอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมเขาฟีดผมยาโอ้โหท่าน้ำแข็ง โอ้โห ผมว่าจัดการยาก โอ้ยากมาก ก็มาเหอะ มาเหอะ มีบาดเจ็บล้มตาย นี่บาดเจ็บล้มตายกันบ้างแหละเอาไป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  ตายไปดิ ตายไปดิ ไอ้กระจอกกระจ้อย ตายไปดิ ตายไป ตายไป นี่แน่ กระโดดสับ โอ้โห ก็แอบแรงจนถึงนาทีสุดท้ายจริงเลย นับว่าแรงมากเลยนะครับเวสกิผมคิดว่าเป็นบอสที่ต่อกรค่อนข้างยากนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้เอาสมุดน้ำแข็งมาด้วยแหละ อาจจะทำให้เราต่อกรค่อนข้างยากนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเจออะไรที่มันต่อกรง่ายกว่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผม ถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม